แต่ว่าอีกฝั่งเนี่ยในโลกโซเชียลนี่โหด่ากันเละเทะแบบเช็ดเม็ดเลยนะครับ <laughs> สำหรับเควินเนี่ยนะฮะในช่วงตลาดซื้อขายเลกแรกนะครับเนื่องจากเล่นไม่เข้าระบบนะฮะของโค้ชเตี้ยนะครับสองคนนั้นก็คือ สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องนี้ครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากเลยนะครับในคลิปนี้จะมาด้วยกัน2ประเด็นเช่นเดิมนะครับประเด็นแรกไปดูความไหวของทีมชาติไทยกันหน่อยนะฮะ ก็จะลงเตะกับเลบานอนแล้วนะครับในช่วงเวลา 19:30 น.นะครับที่สนามธรรมศาสตร์รังสิตนั่นเองนะฮะอย่างที่เราทราบกันนะครับทีนี้เนี่ยมันมีประเด็นเรื่องของการถอนตัวของเควินดีรมรัมนะครับมันยังไม่จบนะฮะหลังจากที่สื่อบอลไทยเนี่ยขยี้กันยับเลยนะครับเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยถอนตัวเป็นครั้งที่8แล้วนะครับผิดเพียง8ครั้งถึง9ซะที่ไหนไม่ใช่นะ <laughs> ก็เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บติดตัวมานั่นเองนะครับแล้วก็มีผลสแกนอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับทำให้ต้องถอนตัวไปแบบดราม่าเลยนะฮะเพราะว่าโดนจ้องอยู่เหมือนกันว่าเรียกมาแล้วเนี่ยเป็นอาการแบบนี้ตลอดเลยแล้วก็เป็นซะจริงๆนะครับสำหรับเควินนะครับล่าสุดเนี่ยในงานแถลงข่าวความพร้อมนะครับนะฮะในการซ้อมมื้อสุดท้ายของทีมชาติไทยนะฮะก็มีสื่อเข้าไปถามเรื่องนี้กับอิชินะครับว่าเอาไงดีกับเดอะถอนนะครับก็คือเควินเนี่ยนะฮะเพราะว่ามันหลายรอบแล้วนะครับแล้วบางคนเนี่ยอยากจะติดใจจะขาดนะครับแต่เจ้าหนี้เนี่ยเรียกมาแล้วก็ถอนตลอดเลยนะครับแม่นะครับมันเป็นเหตุการณ์ที่ซ้ำๆซากๆมา8ครั้งแล้วด้วยนะครับโดยปรากฏว่าอิชิก็ไม่ได้ตามน้ำตามกระแสโจมตีนะครับที่มีอยู่ในโลกโซเชียลนะฮะทางอิชิบอกว่าเช็คอาการบาดเจ็บของเควินแล้วเนี่ยมันก็เป็นเรื่องจริงนะฮะแล้วก็ให้ถอนตัวไปเพราะว่าเดี๋ยวจะเจ็บหนักนะครับ ทีนี้เนี่ยก็คงต้องตามดูผลงานหลังจากนี้เหมือนเดิมนะครับนะฮะเดี๋ยวคราวหน้าก็ว่ากันใหม่นะครับสำหรับเควินนะครับ โดยอิชิให้สัมภาษณ์แบบนี้ครับคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าในส่วนของเควินเนี่ยถึงแม้ในอดีตอาจจะเรียกมาแล้วก็ถอนตัวนะครับไม่ว่าจะด้วยสาเหตุอะไรก็ตามนะครับแต่ตนเองไม่ได้สนใจซึ่งการเรียกมาครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เขาเข้ามาในแคมป์ทีมชาติไทยด้วยนะแต่ตัวเขาเนี่ยมีอาการบาดเจ็บติดตัวมาซึ่งตนเองได้คุยกับทางทีมแพทย์แล้วนะครับหากเราจะใช้เขาใน2เกมนี้อาจจะไม่เหมาะเพราะว่าจะเป็นอันตรายต่อตัวนักเตะด้วยนะครับจึงเลือกให้เขาถอนตัวไปส่วนในรายการฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนเนี่ยเราอาจจะต้องตามดูฟอร์มจากไทยลีกก่อนตัดสินใจว่าจะเรียกเขามาลุยอีกครั้งหรือไม่อย่างไรนะฮะก็ ถือว่าอิชิก็ตอบแบบไม่ได้ตามน้ำไม่ให้กระแสมันไฟลุกไปมากกว่านี้นะครับ แล้วก็ทางอิชิบอกว่าต้องขอบคุณทางวันชัยจารุนงคาด้วยนะที่เรียกมากระทันหันนะครับแต่ว่าเขาเองก็พร้อมที่จะมารวมถึงต้องขอบคุณทางสโมสรทรูแบงคอกด้วยนะครับที่ยอมปล่อยตัวให้นักเตะมาร่วมทีมชาติครับโอ้โหนี่เจ้าชายนี่หล่อทันทีนะครับนะฮะปกติก็หล่ออยู่แล้วนะครับนะฮะเรียกปุ๊บมาปั๊บเลยนะครับนะฮะแบบว่าไม่ปฏิเสธไม่นี่ด้วยนะครับพร้อม standby ทุกวินาทีนะครับก็ถือว่ามาแทนที่ของเควินไปนะครับแม้ว่าอิชิเนี่ยจะใจเย็นมากนะครับแล้วก็ให้สัมภาษณ์แบบเขาเรียกว่าประนีประนอมทั้งสองฝ่ายนะครับแต่ว่าอีกฝั่งเนี่ยในโลกโซเชียลนี่โอ้โหด่ากันเละเทะแบบเช็ดเม็ดเลยนะครับ <laughs> สำหรับเควินเนี่ยนะฮะคือต่อให้เจ็บจริงๆเนี่ยคนก็ไม่เชื่อหรอกครับคุณผู้ชมครับเพราะว่า เจ้าตัวเนี่ยเคยมีประวัตินะครับถอนตัวแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยนะครับแบบปริศนาประจำเลยนะครับอีกทั้งในวันมารายงานตัวเนี่ยโอ้โหก็พูดได้ดิบดีเลยนะครับว่าพร้อมมากนะครับแล้วก็บอกสื่อว่า อย่าโจมตีเขาเกินไปอะไรประมาณนี้นะครับนะฮะกับเรื่องที่มันผ่านมาแต่ปรากฏว่า ถอนซะอย่างนั้นนะครับ <laughs> มาเที่ยวนี้นี่เละเลยนะครับนะสำหรับเควินนะครับ8รอบแล้วนะครับนะฮะต้องรอดูว่าคราวหน้าเนี่ยไม่รู้จะมีโอกาสอีกหรือเปล่านะครับนะฮะ เรียกมาแล้วก็ทำแบบนี้นะครับก็ตามนั้นนะครับ <laughs> สำหรับเรื่องของเควินดิโรบลัมนะครับที่เป็นดราม่ามากๆเลยคนไม่ก็สนใจเรื่องของความพร้อมเลยนะครับเควินเนี่ยเรียกกระแสทีมชาติได้ดีเลยนะครับเรียกกระแสแบบมาด่านะครับทัวร์มาลงอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะก็ว่ากันไปนะครับในเรื่องของทีมชาตินะครับ ไปต่อกันที่ประเด็นนึงครับไปเรื่องของตลาดซื้อขายไทยลีกกันหน่อยครับคุณผู้ชมครับนะฮะก็เริ่มคึกคักกันทุกวันแล้วนะครับนะฮะไปที่ PT ประจวบกันนิดนึงนะครับล่าสุดผมได้รับรายงานมาว่าอาจจะปล่อยแข้งต่างชาติ2รายนะครับออกจากทีมในช่วงตลาดซื้อขายเล็กแรกนะครับเนื่องจากเล่นไม่เข้าระบบนะฮะของโค้ชเตี้ยนะครับ2คนนั้นก็คือบารอสทาเดลลี่กับวันเดอร์ลุยส์นะครับซึ่งเล่นไม่ work เท่าไหร่เลยนะครับผลงานก็ไม่ค่อยดีนะครับโดยแหล่งข่าวบอกว่าบารอสทาเดลลี่เนี่ยจะเล่นแบบ one man show มากไปหน่อยนะครับมันก็เลยไม่ค่อยมีทีมเวิร์กไม่เข้าแก๊ปกับสไตล์ของพี่เตี้ยนะครับที่แกเน้นระบบมากๆนะครับมันก็เลยอยู่ด้วยกันลำบากนะครับส่วนวันเดอร์ลุยส์เนี่ย มีอาการหมด passion กับไทยลีกแล้วนะครับเนื่องจากอยู่มานานจัดเลยนะครับเตรียมที่จะเก็บกระเป๋าย้ายกลับไปค้าแข้งที่ลีกบราซิลบ้านเกิดนะฮะอันนี้ที่ผมได้รับรายงานมานะครับซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยประจวบก็คงต้องเสริมทัพใหม่ครับกับโควต้าต่างชาตินะครับตอนนี้ผลงานกำลังพุ่งเลยนะครับสำหรับประจวบนะครับอยู่ top 5 ของตารางคะแนนด้วยนะครับคะแนนเท่ากับ BG แล้วก็ท่าเรือเลยนะฮะไม่ธรรมดาเลยนะครับสำหรับประจวบที่ปีที่แล้วนี่ดิ้นรนหนีการตกชั้นนะครับเปลี่ยนโค้ช 2-3 คนเลยนะฮะมาปีนี้ก็ปรากฏว่าได้โค้ชเตี้ยเข้ามารับงานก็พุ่งทะยานขึ้นมานะครับในตำแหน่งที่พวกเขาใฝ่ฝันเลยนะครับก็คือ top 5 นั่นเองนะครับดูแล้วงานนี้โค้ชเต้ก็อาจจะต้องไปหาต่างชาติที่เล่นเข้ากับระบบแบบเอาชนิดที่ว่าแบบไม่ดื้อด้วยนะครับนะฮะเข้ามาเสริมแน่นอนนะครับก็ต้องรอติดตามสำหรับแฟนๆของ PT ประจวบต่อพิฆาตนั่นเองนะครับอ่ะนั่นคือประเด็นที่ผมได้มาฝากกันอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับในช่องเองกับ ชุปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ